สวัสดีครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมที่เคารพรักมักในการหาอยากหากินครับผม มื้อนี้จารย์หลอดพาลุยกับพาพี่น้องมาเก็บแมงมาลีครับผม จักสิได้หน่อยได้หลายเด้อครับท่านผู้ชม เราก็เห็นนี่ตัวแรกครับผมท่านผู้ชม แม่ไข่ ครับผม แมงมาลีอยู่ในสวนอ้อยครับผม ตัวแรกแหกมันครับผมแม่ไข่ครับ นี่ครับโอ้ตัวใหญ่เลยครับนี่ ครับผมมันๆครับผม ลุ้นกันไป เรื่อยๆครับผมท่านผู้ชม จักสิออกหน่อยออกหลาย จังไดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อครับ ท่านผู้ชมเลย เพื่อเป็นกำลังใจให้จารย์หลอดพาลุยครับผม เฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องเบิ่งครับ จังไดก็ได้ อ่ะรอลุ้นรอชมไปนำกันครับสิได้หน่อยได้หลายครับผม เอาขอตัวเดียวครับ ลุยกันเลยครับ ผมท่านผู้ชมกำลังออก กำลังบินมากครับ อีกตัวหนึ่งจะไปใช้ครับนี่ยา เห็นครับ ผู้ชมเลย ท่านก็เกิดขึ้นครับโอ้ยครับ ครับผม สามตัวแล้วครับ เลาะไปน้ำมันนี่แหละครับเรื่อยๆครับผมท่านผู้ชม ตัวผู้ก็บินมาตัวแม่ก็ไต่งงๆครับ มันส่งคือสิ เป็นตะออกอยู่ครับ จักสิหลายบ่หลายครับผมท่านผู้ชมเอ้ย ครับผมท่านผู้ชม อีกแล้วครับผม พอได้ทอดก็เอาครับผมท่านผู้ชมเอ้ย ออกใหม่ๆพอได้ทอดครับ ก็เอาดอกครับ เรียกน้ำย่อยเขาเอิ้นครับ ถ้าออกหลายนี่ว่า บ่ว่าแล้วครับมาคนเดียวซ้ำครับ ผมมาเบิ่งไว้แต่ยามกลางเว็นแล้วครับ เพราะว่าออกเห็นรูมันออกออกบ่หลายครับผม มื้อนี้ก็เลยมาส่องเบิ่งครับผม ก็คือสิ ได้ คาดว่าสิได้อยู่ครับสิได้พอทอดอยู่มั้งครับผมท่านผู้ชมครับ เลาะไปเรื่อยๆครับผม ยังบ่เดึกครับ ยังสวนก็ออกเด้อครับผมท่านผู้ชม ย่างจนลอยนะครับผมท่านผู้ชมเอ้ยยังพอตัว ยังพอตัวหนึ่งตัวนี้ตัวแม่ครับผมท่านผู้ชม ครับ ไข่ก็จะเต็มท้องครับผมท่านผู้ชมแม่นาลีครับผมเนี่ย โอ้ยครับ ในแบบนี้เบิดคือสิคักครับผม แม่งเขาก็ออกครับผมท่านผู้ชม ออกก็ออกมาหลายดอกผมว่า เบิ่งแล้วย่างจากมือเมื่อยนะครับ ย่างขาลอยล่ะ นี่ว่ายังบ่เด็กบ่ได้จังได กำลังเยือน ย่างเหล่นย่างหัวไปนี่แหละครับ นี่เทือสิได้ขัวได้ทอดไปฉันครับผม ท่านผู้ชมไหม นะครับ ไอ้งมเงียบงมเงียบนะครับตัวครับตัวแม่ครับผม ไต่หาตัวผู้ ตัวผู้ก็สิไต่หาครับ ครับโอ้ยครับ ไข่เต็มท้องอายะเลยครับผมท่านผู้ชม เก็บครับเก็บ ครับผมตัวหนึ่งครับผมท่านผู้ชม ครับ ตัวผู้ครับผมตัวนี้ กำลังในแม่งหกเจ็ดตัวครับผม ท่านผู้ชม กำลังในหาหกตัว ที่ได้ทอดมาเนาะครับ ยังบ่เด็กคือว่าล่ะครับ จักจังไดบุครับ โดนๆเถื่อยังพอตัวหนึ่งครับ ครับผมตัวหนึ่งครับ ไอ้งมเงียบงมเงียบงมเงียบเลยครับ ท่านผู้ชม เก็บคืนกันไปครับผม ครับกำลังเลือกออกครับผม เห็นพีทีเขาแล้วครับ ครับ ไอ้งงเงียบงงเงียบงงเงียบเลยครับผมท่านผู้ชม เก็บไปเรื่อยๆครับผม ครับผมท่านผู้ชม ค่อยเริ่มออกเริ่มออกแล้วครับ พอแต่ตัวแม่ครับผมท่านผู้ชม นี่ครับ กำลังออกเลยครับ นะครับ นั่งตัวโปรดเลยครับเฮ้ยครับผมท่านผู้ชม แม่ไข่ ไข่เต็มท้องเลยครับโอ้ยก่อนตรงเลยครับนี่ ครับเลยครับผม นะครับหูเพิ่นเป็นแบบนี้ครับผมท่านผู้ชม กำลังขึ้นจากหูหูเป็นแบบนี้ครับ ทอดครับแซ่บมันไข่เต็มท้อง อาหาร แซ่บเป็นแซ่บเลยครับนี่ ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งคือกันครับผมท่านผู้ชมแมงมาลีก็ได้ครับผม อ่าลุ้นกันต่อไปครับผม แม่งเริ่มแม่งเริ่มออกครับ คนก็เริ่มมาหลายแล้วครับผมท่านผู้ชม คนก็เริ่มลังมากคือกันครับผม แม่งกำลังออกครับ เป็นจั่งใดล่ะครับ สิออกหน่อยออกหลายกำลังเริ่มออกครับ รอลุ้นกันไปนะครับผม ได้อยู่สิบกว่าโตนี่แหละครับ ครับผมท่านผู้ชม ตัวแม่ครับ ตัวน้อยครับแต่ว่าไข่เต็มท้องครับผมท่านผู้ชม ออกบทีมาแน่ครับผม นี่ครับตัวผู้ตัวนี้ครับผม ตัวผู้บิน ตัวแม่ไต่ ย่างกลับไปกลับมาครับพอได้เก็บครับผมท่านผู้ชมนะครับอีกตัวหนึ่งครับ กำลังเริ่มออกแล้วครับผม ตัวแม่ครับผมตัวนี้ พอได้เก็บอยู่ครับ เด็กๆมาพอได้เก็บครับผม ครับตัวนึงครับผม ครับ ไข่เต็มท้องเลยครับ แต่ซองมองไกลครับผมท่านผู้ชม ตาดีได้ตาลายเสียคือว่าล่ะครับ ยาวไปยาวไปครับผม เจ้าของเมื่อไปแล้วครับ เอิ้นพบมาเก็บเก็บน้ำครับผมท่านผู้ชม โอ้อยู่สวนครับผมครับผม นะครับคู่นี้ครับ ครับ แมงมาลี กำลังจับคู่กันครับ อ๋อครับได้พอทอดเลยได้ครับผมท่านผู้ชม จานใหญ่หนึ่งล่ะครับ มาแม่นสิบ่ได้พอทอดได้อีกครับ มีแต่แม่ไข่ครับ มีแต่แม่ไข่ได้ครับ โอ้ยคนตรงต้นเลยครับ อีกตัวหนึ่งครับผม อ่าพอได้เก็บครับผมท่านผู้ชม หอบ่หลายแต่พอได้เก็บอยู่ครับ พอได้ทอดยามเช้าอยู่ครับผมท่านผู้ชม อีกอัพหนึ่งท่านผู้ชมเอ้ยคนเป็นสาวครับ สวนหน่อยๆหนึ่งครับ ทึ่งออกทึ่งเขาครับผม ที่แรกว่ามันมีแต่พอบอผมหมูงันครับ อ่านี่แห้งมาเป็นหนากระดานเลยครับผมท่านผู้ชม แม่งออกน้อยเดียวคนร้ายก็แม่งเลยครับนี่ แต่คนมาหลายๆยังบ่ทันได้ปล่อยตัวเลยครับผมท่านผู้ชม คนหลายก็แม่งครับ ในอยู่เศร้าสามสิบแสงครับ สวนนี่ประมาณ สองไร่ สองไร่ครับผม สวนนี่ครับ คนหลายเกินครับผม เมื่อน้ำก็มีครับ มาน้ำก็มีครับ หลายครับครับผม ใครได้ๆพอถอดครับผมท่านผู้ชม หลายเติบครับ นะครับ จานใหญ่หนึ่งเลยล่ะครับผมท่านผู้ชม นะลุ้นกันไปอีกครับผม จังไดก็ได้ ครับผมท่านผู้ชม อ่าเราก็เห็นครับ เราเห็น โอ้ คนหลายโพดครับ เราก็เห็นตัวหนึ่งครับ ตั้งแต่คนมาหลายๆ ย่างเลาะเล่นไปนี่แหละครับ จังไดก็ได้พอถอดแล้วล่ะครับผมท่านผู้ชมเอ้ย ก็ทีมงานเดียวกันครับผม <laughs> บาวันเป็นยังไงบาวัน <laughs> สิบกว่าตัวครับ
เบิดคำ
ไหนไหนยาย เออไหนยายก็ได้พ่อทอดนะ
มาเด้อมาเด้อมาเก็บมันเรียนกันเด้อผู้
ครับโอ้ยได้หลายเติบครับ
มาในสวนหญ้า
มาแต่สวนหญ้าไปดิ
คนก็หลายหลายทำงานพระ
แม่นออกสองมือแล้วทั้งคุณ สวนหน่อยโพดสวนนี่ มาแต่ที่แรก มาก่อนหมู่อยู่ น่า หนูกับหมานไว้หนูนี่ โอ้ตาดีขนาดเลย หนูหน่อยเฮา ไหน นางฟ้า โอ้ ใส่กันกับบาวันกับพอดีพอดีเดี๋ยวทอดใหญ่หนึ่งครับ
โตหนึ่ง เดี๋ยวหกโตหนึ่ง
<laughs> หกตัววะ เมื่อน้ำกับมีแหละครับท่านผู้ชมเหลือแต่ทีมงานเดียวกันครับผม หกเจ็ดคนครับทีมงานเดียวกันนี่ครับตัวหนึ่งโอ้ตุกใหญ่ครับ โอ้ยครับโตดโปดเลยครับท่านผู้ชมเอ้ย ตัวใหญ่ครับ เออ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  เออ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  กัดมือ กัดมือครับท่านผู้ชม ครับ ครับผมท่านผู้ชม พอได้อยากได้กินอยู่ครับมื้อนี้ แมงมะลิออกใหม่ครับผม ได้จานใหญ่หนึ่งหมดแล้วครับนี่ครับผมท่านผู้ชม พอได้ทอดสู่ลูกสู่เต้ากินยามมื้อเช้าครับผม เหลือแต่ผมกับผบครับผมเดี๋ยว ครับอยู่ทางผลผบก็ได้ครับ พวกเขาเจ้าก็พากันเมื่อไปแล้วครับเหลือผมกับผบ บัดนี้ผมก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปแล้วเด้อครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สำหรับมื้อนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ